สวัสดีครับ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการใส่เพลงใน สตอรี่ IG นะครับผม ก็ ขั้นแรกนะครับ ก็เข้าใน IG Story นะครับ นี่ครับ แล้วเลือกนะครับ ผมสมมติว่า ผมเลือกภาพตัวเองนะครับ นี่ ผมเลือกภาพนี้นะครับ ก็ให้เข้ามา ที่ปุ่มนี้นะครับ สติ๊กเกอร์นี่ครับ นี่เราเจอเพลงแล้ว เราก็เลือกเพลงนะครับผม เลือกเพลงอะไรก็ว่ากันไปเลยนะครับ เช่นวางเกยตื้น
ว่ารักก็คือรัก
โอเคครับ
ว่ารัก
แล้วก็เราสามารถเลือกท่อนได้นะครับว่าจะเอาท่อนไหนนะครับ ก็ ประมาณนี้เลย นี่ก็เลือกสามารถให้มันเลือกแบบ จะเล่นเพลงประมาณไหน ประมาณนี้นะครับ นี่ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ นี่
ตื่น
แค่นี้นะครับ
ตายและสุดท้าย